จะถามว่าคุณเคยมาที่นี่แล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะครูบี่บี๋ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นชื่อวัดข่อยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นมา สวยงามมากนะคะ ก็จะเห็นโบสถ์ของ หลังคาโบสถ์นะคะ เป็นรูปเป็นสีของธงชาติไทยนะคะ แล้วก็บริเวณของวัดนะคะ มีพระธาตุแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่นี่ด้วยนะคะ วันนี้ครูบิ๊กก็เลยเจอคำศัพท์ที่อาจจะใช้ในการเวลาที่คุณจะถาม คนสวีเดนนะคะว่าเขาเคยมาที่นี่มาก่อนไหมนะคะ คุณเคยมาที่นี่มาก่อนไหมนะคะ คุณก็อาจจะใช้ประโยคที่ว่า Har du någonsin varit här คุณเคยมาที่นี่ก่อนไหมนะคะ คุณเคยมาที่นี่หรือเปล่านะคะ หรืออาจจะถามสั้นๆก็ได้ว่า Har du varit här Har du varit här คุณเคยมาที่นี่ไหมนะคะ ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าคุณโดนถามนะคะว่าคุณ คุณเคยมาที่นี่มาก่อนไหมอะไรแล้วเราอยากจะบอกเราเคยมาแต่นานมากแล้วนะคะ เราก็สามารถบอกว่าเป็น för länge sedan för länge sedan ก็ได้บอกว่าแบบว่านานมากแล้วนะคะ ก็คิดว่าประโยคพวกนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ เวลาที่คุณได้ใช้พูดคุยกับชาวสวีเดนนะคะครูบี่บี๋สอนให้คุณกล้าพูดภาษาสวีเดน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ได้เลยค่ะ ครูบี่บี๋สอนให้คุณกล้าพูดภาษาสวีเดนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ